วู้คนดู สิบเค แล้วคนดูเยอะจัง สวัสดีครับ ห้องเสร็จแล้ว ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ที่บิวไปแต่ว่า ไอ้ที่ built-in เสร็จแล้ว เหลือเหลือ ติดแอร์ ทีวี ทีวีอันนี้อันนี้อันเก่า เดี๋ยวน้องจะไปแล้วเออมีทีวีใหม่ ทีวีใหม่ มี เอฟ ซี ซื้อให้ก็ขอบคุณนะครับ ได้มาตอน งาน Top Spender Samsung ขอบคุณมาก อุ้ยแต่ห้องห้องสวยอยู่นะเดี๋ยวให้ดูห้อง นี่นี่นี่อะไรนะ อ๋อมีขาดนี่ขาด ขาดติดแอร์ทีวีแล้วก็ติดผ้าม่าน ผ้าม่านยังเลือกไม่ได้ <coughs> ยังเลือกผ้าม่านไม่ได้แต่ว่ารวมๆก็โอเคอยู่นะ สวยไหม นี่ดูดีอยู่นะ นี่มีช่องเก็บของนี่ข้างใต้ด้วย แบบว่าของมันเยอะ โอ้โหหนักว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอาละ เอาละกู อู้ เพิ่งไปฟิตเนสเสร็จไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นี่ อู้ ติด คือประตูเนี่ยจริงๆอยากให้มันเป็นสีขาวนะแต่พ่อบอกว่าเออประตูสีขาวมันก็น่าเบื่อก็เลยก็เลยตามใจพ่อติดลามิเนตอย่างที่พ่อต้องการ เป็นไม้ ทำอะไรเพิ่มอีกดีอ่ะไม่รู้แล้วอะ นี่นี่ให้ดูให้ดูห้องนี่ตรงนี้เป็นเก็บของได้นะ นี่เป็นโต๊ะคอมเดี๋ยวจะเป็นเด็กติดเกมแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อคอมมาใหม่ นี่ก็เป็นแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม นี่มี อุ๊ก็โอเคนะมีกระจก กระจกสองบาน เป็นแบบว่าคือห้องมันเล็กไง เราก็แบบ แต่วันนี้ยกสูงก็คือข้างใต้เก็บของได้ ตรงนี้ก็ไอช่องนี้ก็เก็บของได้แล้วนะ นี่ พาทัวร์ห้องใหม่ ห้องเดิมแล้วกัน ดีโนเวทใหม่บ้านมันเก่าเลยเนี่ยทำใหม่หมดเลย เก็บของตรงนี้ได้ นี่ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเมื่อก่อนก็จะไม่มีไฟใช่ป่ะเห็นไหมก็จะมีไฟแล้วเห็นไหม ก็ดีนะรู้สึก ก็เหลือแค่แอร์ แอร์ม่านม่านยังเลือกยังเลือกม่านไม่ได้เลยครับ แต่เขาทำรางมาให้ละ ยังเลือกม่านไม่ได้ รวมๆสวยอยู่นะ นี่ก็โต๊ะคอม กะว่าจะมีสักสามจอ สวยไหม นี่อันนี้จะเป็นแบบว่า full option เก็บของนี่เก็บเพราะอาจจะเก็บกระเป๋า ข้างล่างก็อาจจะวางเซฟตรงนี้แล้วก็ เออก็โอเคนะ เออ นี่อะไร อ๋อนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ ตรงนี้มันเปิดไฟได้เลยนะหนึ่งสองสาม เอ๊ะ อ๋อนี่อันนี้เปิดไฟตรงนี้ เออ แล้วก็นี่มีไฟที่พื้นด้วย หนึ่งสองสาม นี่ แกรม แกรมไหม แต่มานี่ดีกว่ามา ผมจะ เปิดพื้นให้ทุกคนดูว่ามันเก็บของได้เยอะมากหาที่วางก่อน จึ๊บ เห็นปะ ไม่มีเสียงนะเห็นไหม ไหนลองเปิดสิ ก็คือบอกพี่เขาว่าเออ บอกพี่สมชายว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้เก็บของเยอะๆอ่ะโอ้แต่มัน ยาวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย โอ้โหหนักว่ะ โอ้ โอ้ เฮ้ยหนักว่ะ โอ้เฮ้ยหนักว่ะเฮ้ย อะไรต้องมีเชือกดึงแล้วเดี๋ยวก่อนนะหนึ่ง เฮ้ย อ๋อ ต้องดึงขึ้นสองฝั่งหนึ่งสองสามโอ้โห เชี่ยหนักว่ะ เฮ้ยหนักอ่ะ แต่แสงสวยเลยนะ ฉันไม่ใส่ฟิลเตอร์เห็นปะ หน้าสด หน้าสดรอดปะ หน้าสดรอดไหม อ่ะรอดไหมหน้าสดฉันรอดไหม ฟิลเตอร์ไม่ต้อง นี่เก็บของได้เยอะมาก เนี่ยเปิดได้สามช่องเดี๋ยวเปิดเปิดอีกก็นึงนะ มาพาทัวร์ห้องครับ เอานะ ดึงขึ้นมาก่อน ยากว่ะนี่นะ เอานะ ไอ้เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย แล้วจะยืนยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ จะเปิดแต่ฉันเหยียบมันอยู่แป๊บนึงนะเอ๊ะ วันทูทีโอ้ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ วู้ เอาเรื่อง เก็บของได้เยอะมาก เหนื่อยอ่ะ เฮ้ยแต่แสงสวยว่ะ ไม่ได้โกนหนวดอะขี้เกียจ เก็บของทุกวันเหมือนได้ออกกำลังกาย เออ ปิดดีกว่า ปิดกันนะนี่ปิดปิดปิด วันทูที โหหนักว่ะเอาเรื่องอ่ะ หนึ่งสองสาม เฮ้ยหนักว่ะ ต้องใช้แรงจากหลังแล้วกัน โอ้ย วันทูที วันทูเฮ้ยใช้แขนใช้แขนซ้ายป่ะใช้แรงจากหลังหนึ่งสองสาม คือก็ไม่คิดว่ามันจะหนักนะหนักว่ะโอ้โอ้ชิตชิต โอเค แล้วก็นี่ช่องตรงพวกหัวเตียงนี่ก็คือแบบเก็บของได้ด้วยนะ นี่ นี่ก็แบบว่าปิดปิดปิดได้เห็นไหม ก็จะแบบซ่อนของกระจุกกระจิก คอนนี่นะปิดได้หมดเลยเนี่ยเก็บของได้หมดเลย แล้วก็มีทำให้เขาทำรางพี่ทำรางสายไฟ ก็คือน่าจะเก็บของได้เยอะมากอะแบบเก็บของเยอะจริงๆตอนแรกนี่คิดอยู่ว่าคือถ้าไม่เอาผ้าม่านจะทำปิดกระจกไปเลย แล้วก็ทำที่เก็บของแต่ว่าห้องมันก็จะมืดแต่เราชอบแสงธรรมชาติไง ก็เลยเออไม่เป็นไร โอ้ย เหนื่อยวะ มุมไหนก็หล่อขอบคุณครับ นี่ตรงนี้ก็เก็บได้นะเดี๋ยวลองเปิด อ่านี่ก็เก็บของ หนึ่งสองสาม อ่า มีซับแรงเพราะเนี่ยเป็นคนมือหนัก อันนี้บอกพี่ช่างเลยว่าเป็นคนมือหนักต้องมีซับแรงทุกอย่าง โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเว้ย โอ้ยชีวิต เอ๊ะแต่แสงนี้น่าจะ ไร้กล้ามน่าจะสวยแน่ไหนดูสิ หนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่เห็นว่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ หนึ่งสองสาม วู้ แสงสวยเลย หนึ่งสองสาม โอ้ตัวใหญ่จัง โอ้ร้อนไม่มีแอร์ เอ้ย แอร์กำลังมาครับ นี่จะบอกเรื่องความน่าประทับใจนะ แอร์ผมเนี่ย แม่ยุ้ยอะ จัดการเป็นธุระให้ผมนะ ผมแค่บอกว่าห้องผมกำลัง renovate แม่นี่จัดการแบบ แอร์ให้ผมเลยอะหมายถึงว่าไม่ได้ซื้อให้นะแต่ว่าแบบเขาเรียกว่า ปูทางให้อะสุดยอดมากแม่ยุ้ยโคตรน่ารักเลย บอกแม่ยุ้ยไปนี่ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด อันนี้ก็วางพวกอาร์ทอยแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็มีนี่ปลั๊กเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวจะ ติด Wi-Fi เอาแบบแรงแรงที่สุด True Fiber ครับ พอดีว่าที่บ้านแม่เนี่ยเขาใช้โปรอะไรไม่รู้แต่ใช้ True อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เหมือนแม่น่าจะใช้สองร้อยทับสองร้อยมั้งแต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันทับหนึ่งพัน เออกูก็มาเบ่งกล้ามให้แฟนๆดู เพิ่งไปเล่นมาเลยเมื่อกี้ไปเล่นหลังมาเล่นหลังเล่นท้อง เล่นอะไรวะเล่นน่องนิดหน่อยแล้วก็ปั่นจักรยานไปสามสิบนาที โคตรฟิตครับ ไหนอ่านคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวหนึ่งสองสาม For you need good luck tomorrow โหร้อนว่ะเหงื่อออกเนี่ย เฮ้ยเปิดไฟเดี๋ยวเปิดไฟมีไฟนะต้องโชว์ ปัง เข่าดีขึ้นยังดีขึ้นแล้วครับ โอ้ยแต่ร้อนอ่ะ หนวดขึ้นอ่ะ จริงๆตอนเด็กอะนะผมมาบอกเลยทุกคนอาจจะรู้แล้วผมไม่อยากมีหนวดผมลองไว้หนวดเพราะพี่เฟยนะเพราะผมแม่งอยากเท่แบบมีหนวดพี่เฟย แต่ว่ารุ่นพี่พอผมมาลองไว้หนวดผมมันไม่เข้มแบบพี่เฟยรุ่นพี่ผมบอกว่าไอ้ฟอสมึงไปโกนซะ เออออกไปวิ่งดีกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง ไหนลองเช็คแสงแล้วหนึ่งสองสาม มันไม่ค่อยเห็นอะไรเลยแสงนี้ ไหนที่นอนเออว่ะยังไม่ได้ซื้อเตียงเลยลืมเลยตอนนี้ก็ว่าขาดแอร์ แอร์กำลังมาผ้าม่านยังเลือกไม่ได้ทีวีมาแล้วรอติดตั้ง ก็ขาดผ้าม่านแล้วก็ ขาดเออขาดเตียง เออแฟนๆแนะนำแนะนำฟูกมาดิอยากซื้ออะซื้อฟูกอะไรดีอะมีแนะนำไหม เฮ้ยผมลืมไปเลยเนี่ยลืมฟูกไปเลย สวัสดีครับแนะนำฟูก เอาเป็นว่า เออจะ อันไหนฟูกแบบนิ่มๆนอนสบายห้าฟุตแล้วกัน ห้าฟุต หกฟุตดีปะห้าหรือหกฟุตดี หกฟุตมันก็ดูใหญ่อยู่นะ ไหนลองนอนสิ สมมติว่าถ้านอน นอนดูทีวี มันก็ต้องมุมประมาณนี้ สูงประมาณนี้ อืม เอ้ย แสงสวยมาก น่าเหมาะกับการไลฟ์สดยิ่งนะ ขอบคุณแฟนๆที่น่ารักนะครับที่ support ทำให้ผมมีเงิน renovate ห้อง ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เอ็นดูนะครับ <laughs> เออ เตียงหมอนหมอนข้างเออ นี่ถ้าเขาให้พี่เขาทำช่องนี้ไปด้วยอ่ะเอาไว้เก็บอะไรดีอ่ะเก็บเอกสารอะไรพวกนี้เนาะ นี่มีปลั๊กไฟด้วย ต่อจอ ทำทะลุ สตรีมมิ่งเกมดีไหมครับ เออขาดเก้าอี้เกมเมอร์ด้วยนะลองซ้อมนั่งก่อน ถ้านั่งก็ต้องประมาณนี้แล้วเก้าอี้เก้าอี้เกมมันต้องไม่สูงมาก เออแต่จริงอย่าง อืมจริงมันน่าจะสูงกว่านี้สักหน่อย อืม เออจริงถ้าโต๊ะคอมสูงกว่านี้สัก สักนิดหนึ่งนะ นี่แต่นี่ก็คิดว่านี่ก็สูงอะนะไปดูของจริงมัน อาจจะต้องแบบนั่งเล่นกันนะ เอาไงดีวะ อืมเอาไงดีวะ เอาละ รู้สึกว่าตอนนี้ โต๊ะคอมมันน่าจะอาจจะดูต่ำไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน ก็ว่าสูงแล้วนะตอนนั้น สูงเท่าตัวเดิมป่าวะ อ๋อมีเก๊ด้วยนี่ทุกคน มีเก๊ โอเคกันแรง เพราะนี่เป็นคนมือหนัก ต้องมีซับแรงทุกอย่างไม่งั้นพัง นี่ test test one two three ปัง ไปลงมากินข้าวแล้วบ๊ายบาย